สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเข้าครัวกันค่ะ วันนี้จะพามาทำแกงส้มใต้นะคะ แกงส้มปลาทะเลนะคะ อันนี้ไม่รู้จักชื่อแต่นี้เป็นปลากระบอกนะคะเพื่อนๆ ปลาลุงกับป้าคอปเปอร์ส่งมาให้จากใต้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอ้อดิบนะคะ ภาคอื่นไม่รู้เรียกอะไรนะคะ พริกแกงตำไว้แล้วนะคะพริกแกงส้มใต้ค่ะ แล้วก็มะขามตอนนี้เอาไปต้มกับน้ำรอแล้วนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็น้ำต้มใส่มะขามนะคะ เดี๋ยวมาบี้ค่ะ เดี๋ยวใส่พริกแกงเลยนะคะเพื่อนๆ พริกแกงส้มนะคะจะมีกระเทียม ขมิ้น หอมแดง พริกแห้งนะคะ วันนี้ วันนี้ใช้ครกตำเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกตำก็ซื้อได้นะคะ เดี๋ยวนี้พริกแกงมีขายทั่วเลยค่ะ พริกแกงใต้ค่ะ น้ำล้างครกด้วยค่ะ แล้วมีกะปิด้วยนะคะเพื่อนๆ เกลือ วันนี้แกงไม่ได้เผ็ดมากนะคะ แสบท้องกินเผ็ดมากไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักครู่มาดูกันนะคะ ใส่ปลาค่ะ ตอนใส่ปลา น้ำแกงเริ่มเดือดแล้วนะคะ เพื่อนๆตักมะขามมาบี้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตบี้มะขามก่อนนะคะเพื่อนๆ บี้เสร็จก็ตักน้ำแกงใส่อย่างนี้นะคะ ก็เทขับกลับไป หรือเพื่อนๆจะใส่ทั้งเนื้อเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ปรุงรสนะคะ ใส่รสดีค่ะ เอ่อ ผงปรุงรสนะคะ ผงชูรสค่ะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ผงชูรสแล้วแต่ความชอบค่ะ น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวให้น้ำแกงเดือดให้ได้ที่ก่อนนะคะ เดี๋ยวใส่ปลากันค่ะ เพื่อนๆค่ะ น้ำแกงก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ระวังน้ำแกงกระเด็นใส่นะคะ ค่อยๆใส่ค่ะ ใส่เสร็จเพื่อนๆไม่ต้องคนนะคะ กด ให้ปลาน้ำแกงท่วมปลาแค่นี้ก็พอค่ะ ไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเดือดตอนใส่ผักนะคะ ตอนนี้น้ำแกงก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็ใส่อ้อดิบลงไปเลยนะคะ ลืมบอกค่ะ แกงอ้อดิบเพื่อนๆไม่ต้องใส่กะปิเยอะนะคะ ถ้าเป็นแกงหยวกนะคะ ค่อยเพิ่มกะปิเข้าไป อันนี้ไม่ต้องใส่กะปิเยอะค่ะ ใส่ไปเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวรอน้ำแกงเดือดนะคะ อีกรอบนึงค่ะ ตอนนี้น้ำแกงก็เดือดแล้วนะคะ เพื่อนๆก็คนให้แบบ อ้อดิบ จมๆนะคะ กดจมๆให้มันโดนน้ำแกงค่ะ มันจะได้สุกค่ะ แต่ไม่ต้องคนเยอะนะคะ เดี๋ยวปลาเราเละค่ะ แค่กดๆอย่างเงี้ยค่ะ มาดูตอนสุกนะคะ ตอนนี้แกงก็สุกได้ที่แล้วนะคะ ให้เดือดแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันค่ะเพื่อน มาค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ
Oh.